ครับก็ ครับต่อ ล่าสังหารครับ
ครับสหายล่าสังหารเชิญครับ
ก็ขอต่อยอดนิดหนึ่งครับ
เชิญครับ
อยากให้ฝึกแบบ ครับ
แบบไหนนะแบบไหนนะฮะสวัสดีขาดไปฝึกแบบไหนนะครับโทษที
ฮัลโหล ที่ตัว
ฮัลโหล
แบบตัวครับ ได้ยินไหมครับ
ครับอ่าเสียงขาดขาดอ่าได้แล้วครับได้แล้วครับเชิญต่อครับอยากให้ฝึกแบบไหนนะครับพอดีขาดไป
แบบประชิดตัวครับ
อ๋อแบบประชิดตัวครับต่อครับเชิญครับ
ทำลูกลูกลูกศรลูกลูกธนูให้เยอะๆยางน่องผสมพิษงูเห่ายิงเข้าไปเถอะ ตายทุกราย อันนี้หลักสูตรของ นักรบดำอะครับ
ครับ
นั่นแหละผมว่าไม่เหลือครับ ในในพิธีครั้งนี้ไม่เหลือครับ
ครับผม
ลูกลูกธนูยิงอะครับ แต่ถ้าเกิดทางที่ดีก็ให้พารามิเตอร์เป็นตัวยิงอะครับมันจะชัวร์กว่า
อืม
ใช่ไหมฮะ
ครับ
เพราะว่าต้องให้ใครเสียเลือดเนื้อ เพราะลูกธนูจะยานอกผสมพิษงูเห่าเข้าไปก็หัวใจอย่างเดียว ถูกไหมครับ
ครับ
มันก็ดิ้นดิ้นอยู่ตรง ผมว่าง่ายกว่าด้วยไม่ต้องไปเอาปงเอาปืน ส่วนเวลาเราลุก ผมบอก เลยว่าท่านลุกมีคนลุกตามแน่ ทหารในค่ายเขาจะลุกตามเขาพูดกับผมแล้วว่า เมื่อไหร่อีสานลุกเขาก็ลุก
อืม
ไม่สนใจหรอกไอ้ไอ้เหล่ไอ้นั่นเขาไม่สนใจหรอก
โอ้
ถ้าแม่ทัพสองไม่ยุ่งไม่ไม่ไม่ยอมด้วย เขาก็จับ ถ้ารองแม่ทัพภาคสองไม่ยุ่งเขาก็จับผบผบมทบไหนไม่ยุ่งเขาก็จับหมด ทหารก็เตรียมพร้อมไว้แล้ว ของอีสานนะครับ
ครับผม
ไม่เชื่อเช็คได้ ไม่เชื่อเช็คกันได้เลยว่าตอนนี้สายอีสานเป็นไง ส่วนทางใต้เขาก็พร้อมแล้วครับในพื้นที่สามสิบสี่จังหวัดภาคใต้ครับทหารบางคนก็พร้อม เอออดนานแล้ว ถูกกดขี่กันมานานแล้ว ยิ่งสามจังหวัดชายแดนภาคใต้เพื่อนผมอยู่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้บอกไอ้เหี้ย แม่งได้เบี้ยเลี้ยงกันเยอะแยะแต่กูได้นิดเดียว แล้วกูไปแล้วกูจะไปยิงเขาทำไม
อืม
ระยะหลังนี่สังเกตได้ครับทหารไม่ค่อยยิง
<coughs>
ประชาชนเรื่อเรื่ออะไรเนี่ยจะ หลบ พอมาก็หลบพอมาก็หลบ แล้วก็รายงานหน่วยเหนือว่า ไม่พบข้าศึกทั้งที่มันพบมันก็ไม่พบ
ครับ
มาเพราะเพื่อนผมอยู่ที่นั่นยังมีอยู่เยอะ
ครับ
อยู่เป็นการรักษาความมั่นคงส่วนหน้าด้วย เขาบอกไอ้เหี้ยมึงมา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 ชั่วโมงเดียว ไอ้สัตว์แต่ให้พวกกูไปเฝ้าเป็นเดือนเดือนมันหมายความว่าไง
อืม
มันไม่ใช่เฝ้าแค่แค่ที่ต่อที่ก็เขาว่าเป็นเดือนนะครับ จนแน่ใจว่าเคลียร์พื้นที่แล้วนะไม่มีแปลกปลอมเขาถึงจะมานะครับ
โอ้ครับ
เขามา เดียว ไอ้เรื่องนี้ทหารทุกหน่วยทุกหมวดอะไรที่ทหารพวก อะไร ได้ ทหารรักษาพระองค์อ่ะ เขารู้หมดนะเหมือน
ครับ
ทหารเสือราชินีอ่ะเวลาราชินีจะไปไหนเนี่ย ต้องไปอยู่นั้นฝังฝังในนั้น ประมาณสองเดือน
อืม
วันเดียว แต่เราก็ไม่ว่าอะไรเพราะเรายังอยู่ใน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 เกมของเขาถูกไหมครับ เพราะนั้นว่าทหารเพื่อนทหารด้วยกันนะครับ นักเรียนในสิบรุ่นนะครับ ที่รุ่นน้องนะ ว่าเรายุดเราควรจะเลิกนะ เราควรมาเล่นกับจปรดีกว่า เล่นจปรและเสี่ยโอเราพวกเราก็ไม่ค่อยชอบตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้ว ตั้งแต่มันมาจากดันทูน
ครับ
มันให้คนเวลามันจะเอาใครไปอยู่ที่พันตม มันให้เขายืนประมาณทั้งทั้งวัน
อืม
ทาโคน ผ้าหมด แล้วมันดูว่าคนไหนแข็งมันจะเอาไปคนไหนไม่แข็งมันก็ไม่เอาไป
อืม
นี่ แล้วพอไปถึงที่นั่นยังถูกซ่อมกันอีก แล้วมันคืออะไรครับเนี่ย คุณเป็นถึง กษัตริย์แต่คุณทำตัวเหมือน เยี่ยงโจรเลย แล้วเป็นไงคุณไปอยู่ที่มิวนิกเนี่ยโหเขาด่าเสียหายหมดแล้ว ไอ้จิ๊กโกไอ้กะล่อนไอ้ไอ้อะไรก็ไม่รู้ เพื่อนผมอยู่ในนั้นน่ะมันมัน มันอยู่มันอยู่กับเขาอะแต่มันพูดไม่ได้แต่มันเขียน
อืม
หาผม ว่าทุกวันนี้ถูกด่าไม่รู้จะด่ายังไงแล้ว กูจะลาออกก็ลาไม่ได้ เพราะกูเพิ่งขี้เกียจ ผ่านเท้ากระทืบ มันก็ลาออกไม่ได้อาที่อายุมันก็จะมากแล้ว มันก็บอกว่าเออเอาเถอะกูรอว่า กูเกษียณเขาคงจะให้กูไปอะนะก็บอกเนี่ย
แทรกแทรกนิดนึงครับสหายคือเป็นเรื่องจริงนี่เพราะว่ามีพี่น้องส่งมาบอกว่าถ้าใครทำงานอยู่กับมันแล้วถ้าลาออกเนี่ยต้องผ่านการกระทืบขององครักษ์ทั้งหมดจริงหรือเปล่าทุกทุกตำแหน่งเลยเหรอ
นั่นแหละเพราะนั้นว่า จริงครับเรื่องนี้จริง้
โอ แสดงว่าเรื่องจริง
เรื่องจริงครับ มีรุ่นเก่าๆนี่โชคดีหน่อย ใครอยากจะย้ายเขาให้ย้ายครับ
อืม
แต่มารุ่นหลังที่รู้ความประพฤติอะไรที่ไม่ดีเยอะอ่ะ เขาจะไม่ให้อ่ะครับ
อืม
เพื่อนผม มานานเนี่ย รู้อะไรลึกๆไง ขอลาขอลาไปหน่วยอื่นเขาก็ไม่ให้ เขาบอกมีอย่างเดียวมึงมึงผ่านตีนพวกนี้ได้ก็ ไปได้ มันบอกผ่านตีนพวกนี้ได้ก็ไปได้สักพักมันก็เรียกกลับ
ครับ
ถ้ามันไม่ไปมันก็เรียกกลับมา เพราะนั้นว่า ไอ้พวกที่ไปอยู่ที่มิวนิกอย่าคิดว่ามันสบายนะครับ
อืม
อึดอัดนะครับ เพราะอะไรเพราะมันไม่อยากไป แต่ต้องถูกบังคับให้ไป
เหมือนขี้ข้าเนาะไปเหมือนเหมือนเหมือนสัตว์เดรัจฉานขี้ข้ามันนะ
มีก็พวกเฮาเรียนพวกที่ว่าเพิ่งจบที่มาที่มาสมัครใหม่ๆอ่ะเฮาเรียนโอ้ย โอ้ยกูอยู่กับรอสิบ
อืม
ระวัง
อืม
จะเอาไม่ออกมันคอยดู เพื่อนผมน่ะรอดรอดมาได้ตั้ง สี่สามสิบกว่าคนน่ะที่ย้ายหน่วยได้อะตอนนั้นน่ะ
ครับ
ตอนนั้นเขาบอกว่า ใครไม่ชอบกูก็ย้ายไปเลยแม่งย้ายพึบเลย
อืม
ก็เป็นคืนเหมือนกันจะเรียกวิกลจริตก็วิกลจริตนะครับ ขนาดเหมือนกันนะคู่หน้าคู่หลังคู่กลางอ่ะ เพียงแต่ เขาไปเห็นหน้าแฟนแล้วเขายิ้มแค่นั้นเองอ่ะ
ครับ
กลับมามือครับตีนครับสลบครับ เขาเตะเขาโดดเตะแบบไม่เลี้ยงเลยครับ
มัน
แล้วก็แต่ก่อนที่สนามบินน้ำเนี่ย เขาอยู่วังสนามบินน้ำใช่ไหมฮะ
ครับ
แล้วเวลาตำรวจเลี้ยวเนี่ยมันอันตรายอ่ะ ต้องเลี้ยงไวนะฮะไม่ไหวถ้าไม่ไม่ติดดินนี่ไม่ใช่ของ ของเสียโอนะ
อืม
ชีวิตติดดิน มันพลิกไง ตำรวจตายแต่เขาไม่ดูอ่ะ เขาเข้าไปก่อนแล้วค่อยให้คนอื่นมาดู โอ้โห คุณคุณเป็นถึงกับ ถึง ให้เขาทำงานให้คุณคุณก็น่าลงมาดูว่าเออเป็นไงบ้างเอ้ย
อืม
ต้องส่ง ไหม พอพวกหลังมาถึงก็เรียบร้อยครับตาย เขาไม่สนใจหรอกครับชีวิตคนนะครับ เขาสนใจแต่เรื่องไอ้นั่นอย่างเดียวอะ
ครับ
ไอ้หม้ออย่างเดียวอะเขาสนใจมากเลย มีหลายคนแล้วเขาเรียกดาราเข้าไปดาราหนีชิบหายป่วง ไปต่างประเทศมั่งไปอะไรมั่ง เอ่อธงชัยยังถูกตบเลยมั้งครับ
อืม
ธงชัยยังถูกมันตบเลยข้อหา ไปจีบหาไปจีบสมสมสมสุดสมสวรีตอนนั้นเนี่ย
คือคือไม่รู้ว่าไอ้เบิร์ดมันเป็นตุ๊ดใช่ไหม มันไม่รู้ว่าไอ้เบิร์ดเป็นตุ๊ดใช่ไหม
ตอนที่ไอ้ธงชัยมารุ่นน้องผมครับ
อืม
เรียนหนังสือรุ่น
อ๋อ
ไม่รู้เรื่องเฮี้ยอะไรเลยบอกว่าเอ้ยครูก็ตามหน้าที่ก็เออเคเข้าไปหาท่านหม่อมสมหม่อมสมเรียกเข้าไปหาแค่นั้น
อืม
แป๊บเดียวทีมงานมาเลย ของพระของเขาอ่ะ มาถึงมาให้ก้อนหัว
อืม
มาให้ หัวเขา เขาก็เขาไม่ยอมดิเขาก็สู้ดิ แล้วแล้วที่บ้านก็ดุทุกคนด้วย
อืม
เป็นทหารทั้ง ก็ใส่กันเลย นะ ธงชัยมาได้ผมฟังผมบอกพี่ให้ผมทำไง กลัวแม่ทำเหี้ยอะไรก็ยิงกระบาลกับมันไปเลยดิไอ้เหี้ย มันจะใหญ่ขนาดไหนวะ พ่อมันใหญ่แต่ลูกมันเหี้ยก็ยิงดิ ขนาดมันเคยยิงพระเทพอะแล้วองครักษ์ตายอะ
อืม
รู้ไหมครับ
มันมีแต่ข่าวเลยว่ายิงกับพ่อไอ้ยิงยิงยิงพระเทพนี่ไม่เคยได้ยิน
ไม่เขาขอเงินพระเทพ
อ๋อ
แต่พระเทพไม่ พอพระเทพไม่ให้อ๋อมึง มึงไม่ให้กูยิงเลย
อืม
องครักษ์มาบางกระ
โอ้
ตาย
ลูกน้องตายแทน
แต่นั้น ตั้งแต่นั้นมาสั่งเลยห้าม ในวังบอกว่าห้ามพกอาวุธที่มีกระสุนโดยเด็ดขาด
อืม
ส่วนเขายิงพ่อไม่ยิงพระเทพไง
อืม
แล้วไปฉลับโดนพ่อ
อ๋อ
เนี่ยแล้วไปฉลับโดนพ่อ ส่วนไอ้องครักษ์อะ สนิท คาที่นอนอยู่ที่โรงพยาบาลพระมงกุฎ
แสดงว่าไอ้บ้านเนี่ยไม่เอาใครจริงๆนะอย่างที่เราว่าเนี่ยมันไม่เอาใครจริงๆนะ
โอ้ย มันไม่เอาใครอยู่แล้วมันเอาแต่ผู้หญิง
อืม
ไหนสวยๆเนี่ย ยิ่งบางทีเนี่ยมันมันไปแจกปริญญาบัตรให้องค์พา มันเจอเพื่อนองค์พามันขอองค์พา
อืม
องค์พาบอกไม่ให้
อืม
ไม่ใช่เป็นเป็นเป็นในที่นั่นไม่ให้ มันก็โกรธองค์พาไปสักพักเห็นไหมมันไม่คุยกับองค์พาไปสักพัก
อืม
องค์พาไม่ให้เพื่อนเนี่ย เขาเขาจะขอคนนี้ไงองค์พาไม่ให้
อ๋อ
ถึงบอกว่าไอ้ ไอ้ที่มันไปรับปิญมันที่ไปแจกปริญญาบัตรเนี่ย มันไม่ไปแจกหรอกมันไม่รู้ว่าใครสวย
โอ้
สังเกตมาตามันจะซอกแซกซอกแซกดูไปเรื่อย ว่าคนไหนหน้าตาดี
มันโรคจิตอย่างขั้นร้ายแรงนะไอ้บาเนี่ย
แล้วพอ แล้วก็ไปกระซิบกับอธิบดี อธิการบดี ได้ไหม นักศึกษาหนีหมดครับส่วนใหญ่พอรู้ว่าจะโดนเนี่ยก็หนีหมดเลย
โอ้ครับ
เขาไปไหน เขาหนีไปต่างจังหวัดหมกตัวอยู่ในต่างจังหวัดเขาไม่มาเลย
ครับ
สัตว์แบบนี้มีด้วยเหรอ ลูกกษัตริย์แบบนี้มีด้วยเหรอที่ อะไรก็อยากได้ใครก็ได้อยากได้ดาราก็ไปขอเขา นะ ให้ให้ไอ้พวกนั้นไอ้พวกผู้จัดละครมาให้เลือก บางคนเขาไม่ไม่ยอมเขาก็ไม่มา เพราะนั้นว่า ถ้าเรามีกษัตริย์อย่างนี้อีกนะ บ้านเมืองก็ชิบหายเข้าไปเรื่อยชิบหายเข้าไปเรื่อย
ครับผม ครับ
จะมีแต่เรื่องเกี่ยวกับหีทั้งนั้นน่ะ
อืม
จะมีแต่หีทั้งนั้นน่ะ มันไม่ได้มีเรื่อง บอกเลยว่าไอ้การเมืองมันไม่รู้เรื่อง
อืม
ไอ้นี่การไม่รู้เรื่องการปกครองไม่รู้เรื่อง political psychology มันไม่รู้เรื่อง มันรู้อย่างเดียวมีคนคอยเป็นที่ปรึกษามันว่า ต้องทำอย่างนู้นทำอย่างนี้แล้วกูขอบอกไอ้ที่
อืม
พระที่นั่งอัมพรสถานที่ฟังที่ดักฟังพวกกูอยู่นะ ระวังวันดีวันดีคืนดีระเบิดมันจะไปลงตรงในพระที่นั่งอัมพรสถานแล้วเว้ย ถ้ามึงเที่ยวไปไปไปโฆษณาไปไปเล่าให้ นายมึงฟังอ่ะ กรมนไม่เท่าไหร่กรมนมันก็ ลูกเล่นของมันมารับเบี้ยเลี้ยงมันมันก็จบกรมไม่ค่อยรายงานนะท่านสายมาน้อย
ครับ
ไอ้ตัวที่
ทราบอยู่
คือ ในพระที่นั่งอัมพรสถานในตัวรายงาน
โอ้
มันมีไงมันมีวอลลุ่มอยู่ในนั้นไงมันก็สั่งการอยู่ในนั้นเนี่ย
ครับ
ถ้าเราถล่มพระที่นั่งอัมพรสถานปั๊บมันไม่มีวอลลุ่มแล้ว มันไม่รู้จะทำยังไงแล้วมันไม่สามารถติดต่อใครได้แล้ว
ครับ
และ